ท่าเรือของชาวโรมันโบราณที่สร้างขึ้นเมื่อกว่า สองพัน ปีก่อน ยังคงยืนหยัดอยู่ใต้น้ำได้อย่างแข็งแรง ในขณะที่ท่าเรือคอนกรีตสมัยใหม่ กลับพังได้ภายในไม่กี่สิบปี นักวิจัยพยายามศึกษาเรื่องนี้มานานหลายปี เพื่อหาคำตอบว่าทำไมวัสดุอายุ สองพัน ปี ถึงเหนือกว่าคอนกรีตสูตรทันสมัยของเรา ความลับของเรื่องนี้มาจากความชาญฉลาดด้านวิศวกรรม และองค์ประกอบทางเคมีที่ไม่เหมือนใคร ชาวโรมันใช้คอนกรีตที่เรียกว่า Opus Caementicium สูตรผสมนี้มีเถ้าภูเขาไฟที่เรียกว่า pozzolana และปูนขาว เมื่อสัมผัสกับน้ำทะเล ส่วนผสมเหล่านี้จะกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาเคมี ผลคือมีการก่อตัวของผลึกแร่ชนิดพิเศษ เช่น tobermorite ที่ค่อยๆเติบโตอยู่ภายในโครงสร้างของคอนกรีต ผลึกพวกนี้ไม่เพียงแต่ทำให้คอนกรีตแข็งตัว แต่ยังแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป กระบวนการนี้ยังทำให้คอนกรีตมีคุณสมบัติซ่อมแซมตัวเองได้ รอยร้าวที่เกิดขึ้น จะถูกผลึกแร่ที่เกิดใหม่ ค่อยๆเติมเต็ม ป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติม ชาวโรมันยังเป็นยอดฝีมือด้านวิศวกรรม อย่างในโดมของวิหารแพนธีออน พวกเขาใช้วัสดุที่เบาอย่างหินพัมมิสที่ส่วนบน และใช้วัสดุที่หนักอย่างหินทราเวทีนที่ฐาน เพื่อลดน้ำหนักและความเครียดโดยรวมของโครงสร้าง คอนกรีตสมัยใหม่ถูกออกแบบให้แข็งตัวเร็ว เพื่อให้เหมาะกับเวลาก่อสร้างที่ลดลง แต่ความเร็วนี้แลกมากับความทนทานที่ต่ำลง จนมักผุพังได้ง่ายในระยะยาว ปัจจุบัน วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เพิ่งเริ่มเข้าใจความลับของคอนกรีตโรมัน ที่ทำให้วิศวกรรมของพวกเขามีอายุยืนยาวเกินจินตนาการ